ผมปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุล ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะครับ ผมสงวนความเห็นในการตัดลบงบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในส่วนของ กรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับ ท่านประธานครับปีนี้ในห้องกรรมาธิการเนี่ยผมจะจับตาดูงบที่เกี่ยวกับการก่อสร้างเป็นพิเศษครับเพราะงบก่อสร้างเนี่ยมักจะเป็นงบที่ผูกพันใหม่ซึ่งมักจะตั้งงบมาในจำนวนที่ไม่สูงมากแต่ว่าผูกพันงบประมาณไปอีกหลายปี ซึ่งหลายโครงการหากไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนก็ยังไม่ควรใช้งบประมาณดังกล่าวในช่วงที่ประเทศประสบกับวิกฤตเช่นนี้ครับ เมื่อผมดูในรายการของกรมฝนหลวงครับในผลผลิตด้านการสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงและบริการด้านการบินก็พบว่ามี รายการงานก่อสร้างอยู่สามรายการครับ คือสำนักงานศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือที่จังหวัดตากและภาคใต้ตอนบนที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งโอเคครับอย่างน้อยก็ยังเป็นภารกิจตรงทั้งสองโครงการนี้ตั้งงบปีนี้มารวมกันหกสิบล้านบาท ผูกพันงบประมาณสามปีซึ่งงบประมาณรวมของสองโครงการนี้จะเป็นสองร้อยห้าสิบล้านบาทครับ แต่รายการที่สามครับ เป็นโครงการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์พระบิดาแห่งฝนหลวงครับ ปีนี้ตั้งงบประมาณมาเก้าสิบล้านผูกพันสามปีรวมงบประมาณสี่ร้อยห้าสิบสามล้านบาทครับ ประการแรกครับ พิพิธภัณฑ์นี้เกี่ยวข้องอย่างไรกับผลผลิตการสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงและบริการด้านการบินครับ ประการต่อไปครับสร้างพิพิธภัณฑ์ตอนนี้สร้างมาให้ใครดูครับ เด็กนักเรียนยังต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านอยู่เลยครับ และถ้าเรามาดูงบประมาณนะครับงบประมาณโครงการนี้รวมสามปีสี่ร้อยห้าสิบสามล้านนะครับ โครงการที่ไม่เกี่ยวกับผลผลิตของกรมเนี่ย งบประมาณสูงกว่าโครงการที่เป็นภารกิจหลักคือสำนักงานปฏิบัติการสองแห่งรวมกันนะครับ ถึง หนึ่งจุดแปด เท่าครับ พันธกิจของกรมฝนหลวงเนี่ยที่ปรากฏอยู่ในหนังสืองบประมาณเนี่ยนะครับมีอยู่สามข้อคือบริหารจัดการน้ำในชั้นบรรยากาศให้เกิดฝนในปริมาณและการกระจายที่เหมาะสม วิจัยและพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำในชั้นบรรยากาศ และบริหารจัดการด้านการบินในภารกิจการทำฝน อยู่ในภารกิจข้อไหนครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ แล้วเมื่อสร้างมาแล้วนะครับแน่นอนครับเรื่ององค์ความรู้ถ้าเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับฝนหลวงองค์ความรู้ทางกรมก็คงมีความเชี่ยวชาญแน่นอน แต่การบริหารจัดการครับ จะทำได้ยังไงครับกรมฝนหลวงบุคลากรในกรมฝนหลวงจะเข้าใจเรื่องการบริหารจัดการบำรุงรักษาพิพิธภัณฑ์แค่ไหน และในอนาคตเราต้องใช้งบประมาณไปจ้างเหมาบริการเพื่อให้มาบริหารจัดการในการดำเนินงานของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้หรือไม่ ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกลได้อภิปรายในหลายกระทรวงนะครับ ในเรื่องปัญหาของการตั้งงบที่ไม่สอดคล้องกับภารกิจของหน่วยงาน ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นซึ่งนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับ เพราะถ้าเราไปดูหน่วยงานทั้งหมดในกระทรวงเกษตรเนี่ยเราจะเห็นว่ามีหน่วยงานที่ชื่อว่าสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นองค์การมหาชนครับ องค์การมหาชนแห่งนี้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์โดยเฉพาะ และปัจจุบันดูแลบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์อยู่แค่แห่งเดียวที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับ เราตั้งหน่วยงานระดับองค์การมหาชนเพื่อดูแลพิพิธภัณฑ์เพียงแห่งเดียวแต่เรากลับให้งบประมาณไปให้กรมสร้างพิพิธภัณฑ์โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภารกิจของตนเองเลย ทำไมเราถึงไม่ให้ภารกิจแบบนี้ไปรวมอยู่ในหน่วยงานที่บริหารจัดการเรื่องนี้โดยตรงครับ และอีกปัญหาที่ผมก็ต้องพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกครับว่างบประมาณทุกรายการที่ขอมาผู้ที่ใช้งบประมาณคือข้าราชการครับ แต่พอมีโครงการที่ตั้งชื่อโครงการมาแบบนี้กลับไม่มีการตรวจสอบไม่มีการตัดลดงบประมาณใดๆผมอยากให้ลองนึกภาพครับว่าถ้ากรมฝนหลวงเนี่ยของงบประมาณมาในชื่อพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์การจัดการน้ำในบรรยากาศเพื่อสร้างฝนเทียม ผมว่าอยู่ในห้องงบประมาณนี่ท่านอธิบดีคงโดนด่าจนหาทางกลับบ้านไม่เจอครับ ผมอยากขอให้สภาแห่งนี้และกรรมาธิการงบประมาณในปีถัดๆไปเนี่ย กรุณาใช้มาตรฐานเดียวกันกับทุกๆโครงการครับเพราะทุกรายการทุกบาททุกสตางค์ก็ใช้ภาษีจากเงินของประชาชนเหมือนกันทั้งสิ้นครับท่านประธานขอบคุณครับ